เถิกเถิกอะไรอย่างเงี้ย
รับทรัพย์รับทรัพย์
นิดนึง แต่คือขอให้ไม่รุงรังไม่ปิดหน้าปิดตาเป็นพอนะจ๊ะเขาบอกว่าหนุ่มๆที่ชอบแบบนี้เนี่ยคือทำนายได้เลยว่าเขาคนนั้นนะคะเป็นคนลุยๆไม่ชอบสร้างภาพเรียกว่าอย่ามาแอป
ไม่ปิดหน้าปิดตา ใช่
อืม
ใส่อะไรอย่างเงี้ยไม่ชอบนะชอบแบบตรงๆมีความคิดเป็นผู้ใหญ่
ค่ะ
มีความเป็นระเบียบนะคะมีวางแบบแผนในชีวิต เรียกว่าต่างจากเมื่อกี้เลยทีเดียวนะคะเป็นผู้นำของครอบครัวได้เลยทีเดียว
โอ
ฉะนั้นถ้าเกิดสาวๆคนไหนเนี่ยที่อยากได้ผู้ชายที่จะมาเป็นผู้นำครอบครัวมัดผมรวบตึงเปิดหน้าเปิดหน้าผากไปเลย
้ กลัวแต่เดี๋ยวนะมันก็ต้องดูเบ้าหน้าแต่ละคนด้วย
กลัวจะเจอดวงอาทิตย์ดวงที่สอง
<laughs> บางคนมัดก็ไม่โอเคแต่บางคนมัดแล้วน่ารัก
ไม่บางคนคือ เขาไม่ซีเรียสว่าหน้าตาเขาจะเป็นยังไงไง
อืม
มันอยู่ที่ข้างในจิตใจ
ใช่ แต่เนี่ยถ้ามัดเหมือนฉันก็ไม่ไหวนะจะไปครึ่งหัวแล้วเหมือนกัน
ก็ต้องมัดบ้างปล่อยบ้างนะคะ
<laughs> ใช่
ตามความเหมาะสมตามลักษณะท่าทางหรือว่าตามเทศกาลที่เราไปละกันเนาะสาวๆนะคะ
ใช่ แล้วแต่งงาน
ยังไงก็ ฝากไว้ด้วยละกันช่วงหน้านะคะยังมีสาระดีๆอยู่เช่นเคยค่ะก็กลับมาติดตามชมช่วงหน้านะคะ
เธอผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสน่ะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึ๋มช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอด ฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก B1 เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เพียวไลฟ์ปลุกคนรุ่นใหม่สู้ศึก ออกหมัดแรงผนึกสื่อ3ช่องกระหึ่ม AIA พลิกเกมผนึกกำลังซิตี้แบงก์ เปิดเกมรบแบงก์แอชชูรันทั่วเอเชีย ทีวีดิจิตอลสะพรั่งกดเรทโฆษณาดิ่งเหว ช่องใหม่เปิดเกมดูดเรตติ้งชิงยอดคนดูสคบเรียก5สมาคมขายตรงรับนโยบายเร่งด่วน ถกแผนยกระดับตั้งสมาพันธ์ขายตรงไทย ขายตรงปีมะเมียระทึก หลายค่ายเฝ้าระวังปัจจัยเสี่ยง ติดตามหนังสือพิมพ์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่ 3 ค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการแล้วกับ
ค่ะ
Trend Lady
นี
เรื่องของผู้หญิงเรื่องของสาวสาวสาวอย่าง
่
ค่
ใช่แล้ว
ที่น้ำพูด
ะ
ค่ะ
ไปเมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้เจลีโอพูดถึงเรื่องของการทำทรงผมแล้วเนาะ
ใช่แล้ว
ว่าเฮ้ยทำยังไง
นิสัยจะรู้ถึงนิสัยผู้ชายว่าผมทรงนี้จะเป็นยังไ
ผู้ชายใช่ ที่เขา
ค่ะ
ง
มาชอบเราว่าเฮ้ยเขามีนิสัยอย่างไร
อ่า
ค่ะ
จากทรงผมแล้ววันนี้บวยมีเรื่องของสีผม
โอ้โห
มาทำให้มันเหมาะกับราศีเกิดของคุณ
ค่ะ
คือได้ทั้งทรงแล้ว แล้วก็ได้สีแล้วรับรองว่า
ค่ะ
หนุ่มคนนั้นต้องอยู่ในมือเราอย่างแน่นอนหรือเปล่า
ติดกับดักอย่างแน่นอนนะ
กำลังจะกำ
กำลังจะได้มา
อยู่ในกำมือนี่ค่ะ
เจ๊คะตอนนี้พยายามมากี่ปีแล้วคะ ไอ้กำลังจะได้มาเนี่ย27 ปี
นี่กำลังจะหลุดออกไป
ปลายๆ กำลังจะหลุดออกไป
อะไรอ่ะ
ไม่เราแซวเล่นนะคะ คุณผู้ชม เจ๊เป็นคนน่ารักเรียบร้อย แล้วก็มีมากับผมฟูฟูเซอร์เซอร์
สะพรึง
แล้วก็แอบมีกลิ่นนิดนึง
บวกกับรังแคหน่อยๆ
ไม่มีนะคะ
อ่ะ
นี่
มาดูกันที่ราศีแรกกันดีกว่า สาวๆราศีอะไรกันบ้าง
ราศีมีนค่ะ
ถามก่อน
ราศีเดียวกัน
อ๋อมีเหมือนกันอ่ะ
แน่นอน
รอฟังรอฟัง
แต่ที่ใส่ต่างกันมาก
ราศีเมษ
ห่างกันคนละโยชน์
ราศีแรกเขาบอกว่าเกิดวันที่
อ่ะ
16 เมษายนถึง 15 พฤษภานะจ๊ะ
ค่ะ
เขาบอกว่าสีผมที่เหมาะกับสาวราศีนี้นะคะ คือผมสีน้ำตาลทองบรอนซ์กลาง
บรอนซ์เลยทีเดียว
ยังไง
อ่า
บรอนซ์กลางแล้วก็ตัดสั้นแบบสาวทันสมัยให้ดูคล่องแคล่ว แต่มีความเก๋ไก๋แบบน่ารักน่ารักเหมือนดิฉันนี่เอง
อือหื
อือหือ
เก๋ไก๋แบบน่ารักน่า
อ
ขอหลับก่อน
รัก
ค่ะ
ได้ไหม
<laughs> รู้สึกว่ากว่าจะถึงเรานี่อีกนานมาก
ตัดสั้น เก๋ไก๋แบบน่ารักน่ารักอ่ะ
สุดท้าย ทำไมไม่อ่านจากมีนก่อนล่ะอยากรู้เลย
ก็ขอทำให้ก่อนเอาไปจัดเองเลยไหม แหม
อาตามราศีทักษะทั่วไปก็เป็นอย่างนี้
อ่ะ ใช
เออ่
อ่ะต่อไปสาวราศีพฤษภ 16 พฤษภาคมนะคะคุณผู้ชมถึง 15 มิถุนายน
ค่ะ
เขาบอกว่าทรงผมที่ถูกโฉลกกับเธอที่สุดคงหนีไม่พ้นผมสีน้ำตาลอ่อน ปล่อยยาวสยายอ่ะอันนี้เหมาะกับสาวๆที่ชอบปล่อยผมตรง
อืม
อยู่แล้วเนาะสำหรับใครที่เกิดราศีนี้ยังมีผมที่ไม่ตรงนะคะก็ไปทำให้มันตรงซะ แล้วก็บอกว่าหรือหากเวลาทำงานนะคะ คุณก็แค่เพียงรวบตึงไว้นะ ให้มันแบบทำงานได้สะดวกคล่องแคล่ว
ค่ะ อืมคล่องแคล่วยิ่งขึ้น
ทำกิจกรรมได้สะดวกนั่นเองอ่ะ
กิจกรรมอะไร
กิจกรรมอะไร
คือกิจกรรมอะไรก็ได้ใน
อ๋อสถานที่ทำงาน
ใช่ในชีวิตประจำวันของคุ
อืมอืมอืม ไปไกลละ
ณ คืออยู่ตรงเนี้ยพูดเนี่ยยังไม่ได้คิดอะไรเลยสองป้านี่คิดไปไกลแล้ว
โอ้ยแรง
ต่อไปสาวราศีเมถุน 16 มิถุนาถึง 15 กรกฎาคมทรงผมที่เหมาะกับเธอเป็นทรงผมสีน้ำตาลโมเดิร์นทันสมัย
อืม
แล้วก็อินเทรนด์แบบกราฟิกที่จัดทรงง่าย ส่วนสีผมนะคะก็ ที่จะทำให้ความรักนั้นสุดสมหวังควรจะเป็นสีชมพูไฮไลท์
ชมพูไฮไลท์
ชมพูไฮไลท์
โอ้โห
ก็จะถูกโฉลกกับสาวที่เกิดราศีนี้
ฉันนะชอบสีชมพูหรือว่าแม้แต่ชอบสีไหนก็ตามไม่เอาเด็ดขาดบนหัว
เฮ้ยแต่จริงๆเราเคยทำเหมือนแบบทำปลายๆหรือว่าทำข้างในเป็นไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยเวลาที่เรารวบผมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็
บนหัว ทำปลายๆนะเจ้
สวย
จะเห็น
เคยเห็นแบบ
ใช่ไหม
ใช่
ข้างบนมันเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะเจ้แล้วแบบข้างล่างเป็น
อ่า
แต่คือถ้าเกิดเราทำงาน
สีชมพูหมดเลย
ใช
หลากหลาย่แบบมัน
ใช
แต่ว่าเดี๋ยว
่
ก็ไม่ได้
นี้เทรนด์สมัยนี้เขากำลังอินกำลังฮิต
อิน
เออ
ค่ะ
ต่อไปสาวราศีกรกฎค่ะคุณผู้ชม 16 กรกฎาคมถึง
อืม
15 สิงหาทรงผมที่เหมาะกับเธอเป็นทรงผมสั้นสีน้ำตาลส้มเข้มที่มีความพลิ้วไหวในตัวดูอ่อนหวานแล้วก็ทะมัดทะแมงไปในตัวอันนี้ก็เหมาะแก่การทำกิจกรรมต่างๆเหมือนกัน
ค่ะ
อืม
ต่อไปสาวราศีสิงห์ 16 สิงหาถึง 15 กันยาทรงผมยาวสีน้ำตาลส้มทำลอนหยิกทำให้มีมุมมองใหม่ๆเสมอ เขาบอกว่าสีผม เข้มตามธรรมชาติแบบไม่มีไฮไลท์ถูกโฉลกกับสาวราศีนี้เป็นที่สุดเลย
อื
อ่ะสี
ม
น้ำตาลยังไงก็ปล่อยให้มันน้ำตาลอย่างนั้นไปค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องไปทำสีให้มันเปลืองตังค์
ค่ะ
อ่ะต่อไปราศีกันย์ผมยาวเหยียดตรงเป็นมันวาวแบบสาวสุขภาพดี
นี
ค่ะ
่
ก็ดีนะแบบถ้าเกิดว่าผมเราสีดำนะแล้วตรงๆมันดูเป็นแบบ
ก็สวยนะดูแบบเงาดี
มีเงาอ่ะ
ใช่ผู้หญิงเป็น
ผมดูมีสุขภาพดีอ่ะมี volume อืม
healthy healthy เนาะ
ย้อมผมดำดีกว่า
ทุกเรื่องจ้ะ
ใช่ healthy healthy ตั้งแต่หน้าแล้วเจ้ อ่ะต่อไปสาวราศีตุล
ค่ะ
16 ตุลาถึง 15 พฤศจิกายนทรงผมที่เหมาะแล้วก็ถูกโฉลกก็คือจะเป็นทรงผมสีดำแดง
อืม
อืม
ทำให้มีความมุมานะในการทำงานนะจ๊ะ แล้วก็สีส้มน้ำตาลเพื่อเขาเรียกว่าอะไรเน้นในเรื่องของเพื่อนฝูงแล้วก็ความรักลักษณะไฮไลท์หรือ low สไลด์สลับกันไปก็ได้
อืม
ต่อไปราศีพิจิกนะคะก็ให้เป็นแบบทรงผมยาวสยายสีส้มทองเสริมทรัพย์นั่นเอง แล้วก็ราศีธนูราศีดิฉันเอง
นี
ทรงผ่มสีน้ำตาลธรรมชาติ เขาบอกว่าจะให้มีความคิดที่เป็นกลางลดความเอาแต่ใจของตัวเอง ต่อไปราศีมังกรเขาบอกว่าทรงผมที่จะทรงง่ายๆ แล้วก็ใช้เวลาที่ไม่นานมากนัก เป็นผมบ๊อบสีดำก็ได้ธรรมดาดี
ประมาณนี้
ใช่ ต่อไปราศีกุมเขาบอกว่า ควรจะทำทรงผมสีน้ำตาลออกเขียวให้ออกแนวเซ็กซี่นะจ๊ะแล้วก็ม้วน
ถึงแล้วถึงแล้ว
นี
ลอน่เบาๆอ้าวราศีสุดท้ายราศีของคนไม่สวย
ราศีเราแล้ว
ราศีมีนทรงผมที่เธอต้องการคือทรงผมแบบธรรมชาติ แล้วก็จัดแต่งทรงง่าย
อืม
สีดำแดงช่วยด้านการเงินคำพูด ได้ทรัพย์ปล่อยผมสยายแบบสบายๆหรือรวบไว้เบาๆ
เห็นไหมบอกแล้วตื่นมาก็สางๆก็ออกจากบ้าน
ดำแด ง นะ
นั่นแหละที่เอามาฝากกัน
นี่ก็ เป็น3เรื่องราว3 ช่วงที่เรานำมาฝากคุณผู้ชมนะคะแต่สำหรับวันนี้ค่ะเวลาของรายการเราก็หมดลงแล้วติดตามพวกเราได้ใหม่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ